นู่น ขึ้นรถอัตราค่าโดยสารไม่เกินสามสิบบาทต่อคน ไปกลับสี่สิบบาท วัดอะไรก็ไม่รู้
วัดอรัญญวาสบ้านปงครับผม
วัดอรัญญวาสบ้านปงอำเภอหางดง
ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่
ครับส่วนที่อยู่ข้างบนก็คือเป็น
วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
โลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงครับ
เหรอรถขึ้นไปนู่นเลยเหรอ
รถแดงอ่ะจะขึ้นไป
ถึงถึงตรงที่ขาวๆนั่นเลยเหรอ
จะถึงจุดจุดข้างล่างนิดนึงครับ
แล้วเดินขึ้นไป
ข้างล่างครับเดินขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบเมตรครับท่านไหนที่เดินไม่ไหวก็มีรถกอล์ฟบริการอยู่ครับ
เจ็ดสิบเมตร อ๋อโอเคเลยมีรถกอล์ฟบริการบริการ ข้างบนอ่ะ ไป
นอนต้องน้ำอยู่
ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะ นี่ ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยอง
สรุปเอาปะเนี่ยข้าวซอยอ่ะ
ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ไม่ต้องห่วงยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กิน
พรุ่งนี้วันนี้อยู่เชียงใหม่ทั้งวัน
เออเดี๋ยวก็ได้กินอีกข้าวซอยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมื้อกลางวันงั้นเดี๋ยวมื้อกลางวัน ถ่ายหน้าพระธาตุดิสวยๆสุโขทัย ตัวไม่เกี่ยวอะไร
วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ได้มาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากไม่ได้มาสักยี่สิบปีแล้ว เมื่อก่อนมาแวะประจำ
แวะ
แอดจำไม่ได้เองแหละแวะทุกทีแหละผ่านลำพูนแวะทุกทีแหละ แล้วก็พระธาตุลำปางหลวงอีกที่หนึ่ง
เออพระธาตุลำปางหลวงนั่น
อันนั้นก็แวะ
อันนั้นก็แวะประจำ
นี่ดอกไฮเดรนเยีย หลากสี ที่เชียงใหม่ ยี่สิบแปดธันวาคม สองห้าหกเจ็ด อากาศ ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ เดินเหงื่อตก เดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับตามสะดวก ดอกไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียโอเคไหม ต้องไปดูที่คุณแปะนะ หาระยะต้องไปดูที่คุณแปะป่ะ
มาตรงนี้โอเคไหม
งานฤดูหนาว จังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เวลา หกโมงสิบสองนาที สิบแปดหนึ่งสอง อยู่ไม่ไกลจากที่พัก